วิธีการล้างนาฬิกาสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ให้ล้างตอนอาบน้ำเลยเพื่อนๆนี่แชมพูแว็ก Watch2clean นะครับ เราก็ต้องทำนาฬิกาเราให้เปียกน้ำก่อนนะเนี่ยเอาแชมพูหยดที่นาฬิกานะครับ
Wow.
ใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาสายเหล็กได้หมดเลยแล้วก็ใช้นี่ครับ แปรงนิ่มนะครับ แปรงนิ่มก็มีแปรงแข็งก็มีผมแถมแปรงมาให้2อันเลยนะแปรงนิ่มหรือแปรงแข็งนะครับล้างได้เลยนะ แล้วก็แถมผ้าเช็ดพรีเมียมไปด้วยนะครับ1ชุดเนี่ยมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ4ชิ้นสูตร1แชมพูแว็ก Watch2clean ล้างนาฬิการะดับพรีเมียมสำหรับคนที่ขี้เกียจ คนที่เกียจล้างแล้วก็ล้างตอนอาบน้ำถ้าใครขยันก็ไม่ต้องอาบน้ำแบบผมหรอกนี่ผมก็มา present สินค้านะครับเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับเพื่อนๆล้างนาฬิกาเนี่ยโอ้โหสะอาดมากๆเลยเพื่อนๆชุดละ490 บาทเอง ไม่หนาว นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ล้างน้ำเปล่าเท่านั้นเองครับจริงง่ายมากๆคนที่ขี้เกียจเนี่ยซื้อ แล้วก็เนี่ยครับล้างแบบนี้เลยครับโอเคใคร490 บาทการล้างนาฬิกาทุกวันเนี่ยข้อดีคือ1ยางกันน้ำคุณจะไม่เสีย2สนิมจะไม่กินนะครับล้างเสร็จแล้วก็เป่าให้แห้งด้วยครับเอาไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งด้วยนะครับแล้วนาฬิกาคุณจะไม่เหม็นยืดอายุการใช้งานของนาฬิกาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสายเหล็กสายยางซิลิโคนนะครับหรือนาฬิกาเนี่ยถ้าเราล้างบ่อยๆโดนน้ำบ่อยๆได้นะครับไม่เป็นไรนะล้างแล้วเป่าให้แห้งนาฬิกาคุณจะดีมากโอเคครับใครสนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับส่งทั่วประเทศเลยตอนนี้นะครับแบรนด์ Watch2clean ไม่ไหวแล้ว